สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะ มานั่งคุยกันใต้ต้นไม้หลังบ้านนะคะ เป็นมุมที่เสยขึ้นมา <laughs> เห็นขาก่อนที่จะเห็นหน้า วันนี้นี่เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะโบ๊ทก็ไปคอมเมนต์แนะนำเรื่องการสะกดคำพอสะกดคำเนี่ยถ้าผิดขึ้นมามันก็มีผลเกิดจาก 1. ความบกพร่องของผู้พิมพ์เอง 2. ความไม่รอบคอบของผู้พิมพ์เอง 3. ความละเลยที่ไม่มาเช็คหรือความลืมหรือความเพิกเฉยใดๆก็ว่ากันไปอันนั้นก็เป็นแต่ละบุคคลนะพวกก็ไปคอมเมนต์แนะนำเตือนถ้าเราไม่ระมัดระวังและรอบคอบเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตเราได้ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของความรับผิดชอบหรืออื่นๆได้ไงโป๊ก็ยังแน่ไปว่าตัวโป๊เองเนี่ยก็พลาดเคยมีครั้งหนึ่งเรียนหนังสือจบนี่เนี่ยยังไม่ได้เรียนจบสักทีเดียวใกล้ๆจะจบโป๊ก็พิมพ์จดหมายสมัครงานภาษาอังกฤษนะแล้วโป๊ไม่รู้คิดอะไรอยู่แต่คำที่สะกดส่งไปอ่ะ เป็นคำคนละความหมายกับสิ่งที่อยากจะส่งตรวจแล้วนะโป๊ตรวจทานดีมากเพราะว่าโป๊อาจจะเป็นคนที่ระมัดระวัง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 แต่ก็พลาดหลายๆครั้งอ่ะอย่างโดนพวกมิจฉาชีพโกงเอาข้าวของไปแล้วไม่ได้จ่ายเงินให้ก็เคยพลาดแล้วอ่ะเป็นคนที่ระมัดระวังมากๆก็ยังพลาดไงการสะกดคำเนี่ยโป๊ก็พลาดขนาดที่ระมัดระวังหมดแล้วเช็คหมดแล้วอ่ะก็ยังพลาดไปหนึ่งคำโป๊อ่านแล้วโป๊ก็ขำแล้วโป๊ก็ไปเล่าให้เพื่อนนักเรียนฟังว่าเนี่ยไอเพิ่งจะส่งจดหมายอะสมัครงานที่บริษัทไปอะ แล้วไอคิดว่าเขาคงไม่รับไอหรอกแต่เขาคงอ่านแล้วเขาขำอะขนาดเขียนจดหมายสมัครงานอะเรายังไม่รอบคอบเลยแล้วถ้าไปทำงานให้เขาอะก็จะเกิดความผิดพลาดได้คือหลายๆที่อะ เขาก็จะค่อนข้างจะซีเรียสพิถีพิถันไงอันนั้นก็คือประเด็นหนึ่งนะมีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มท่านหนึ่งเขาก็มาคอมเมนต์ว่าคือพวกเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไงมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ไม่เถียงอันนี้โป๊ไม่เถียงแต่โป๊ไปตอบโต้เขาไหมไม่ตอนแรกก็จะเขียนตอบเหมือนกันแหละว่าเข้าใจว่าพวกเราเป็นมนุษย์อ่ะมันก็ผิดพลาดกันได้อ่ะคุณอ่านละเอียดรอบคอบหรือเปล่าสิ่งที่โป๊เขียนโป๊ต้องการสื่ออะไรคิดจะตอบเขาอย่างนี้นะแต่สุดท้ายโป๊ก็เปลี่ยนใจไม่ตอบดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นต่อความยาวสาวความยืดถ้าใครคนอื่นมาอ่านแล้วคิดว่าเราพยายามที่จะแก้ต่างให้ตัวเองในคอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิกคนนั้นเนี่ยก็เลยไม่ตอบอะไรก็มาเล่าให้ฟังตรงนี้ดีกว่าว่าแล้วแต่บุคคลที่จะคิดสำหรับโป๊เองอะเวลาโป๊จะทำอะไรอะโป๊พยายามที่จะระมัดระวังให้มากเท่าที่ทำได้เท่าที่ตัวเองคิดได้เรื่องการสะกดคำเนี่ยสะกดผิดความหมายมันเปลี่ยนไงคุณไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษภาษาไทย สะกดผิดความหมายมันเปลี่ยนไงไม่ว่ามันจะมีผลกระทบถึงแค่คุณคนเดียวหรือผลกระทบถึงคนอื่นหรือการทำงานมันกระทบถึงทั้งตัวคุณและถ้ามันไปส่งออกไปถึงอย่างอื่นไม่ได้กระทบแค่ตัวคุณมันกลายเป็นว่าความเสียหายกับองค์กรของคุณน่ะแค่คุณบอกว่าก็เราเป็นคนน่ะเราเป็นมนุษย์น่ะมันก็เกิดความผิดพลาดถูกถ้าเราเป็นมนุษย์ที่มีความรอบคอบและระมัดระวังให้เต็มที่ก่อนน่ะจะดีกว่าไหมล่ะเกิดความผิดพลาดได้จริงถ้ามันพลาดไปแล้วมันไม่ได้เสียหายมากนักอ่ะก็โอเคแต่ถ้าพลาดไปแล้วมันเสียหายมากมันไม่โอเคไงคือเตือนให้ทุกคนได้ตระหนักไง ในโลกใบนี้ คุณไม่ได้แค่ฉันผิดพลาดไปปุ๊บแล้วก็แล้วกันมันไม่ใช่มันมีคนที่ผิดพลาดไปปุ๊บมีผลกระทบถึงใคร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 บ้างแล้วบางครั้งก็เป็นระดับประเทศระดับองค์กรยกตัวอย่างอย่างเขามีการพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่รู้เรื่องก็มีให้เห็นนะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เราต้องดูเป็นประเด็นประเด็นไปไงแล้วก็อยู่ที่ตัวคุณแต่ละคนเลยสำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ยโอ๊ตจะพยายามเช็คแล้วเช็คอีกเรื่องคำสะกดเนี่ยไม่ว่าจะภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกคือความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้พยายามให้น้อยที่สุดเท่าที่เราทำได้จะดีกว่าไหมถามตัวคุณเองอะ ถ้าคุณไม่แคร์ก็เรื่องของคุณไง <laughs> นะไปแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ